ก็มีความตื่นเต้นนะคะ รู้สึกดีใจค่ะ ปกติ Agent Pro ของเราอ่ะจะเก็บคะแนนกันใน 1 ปีค่ะ ก็ของตาเองก็เก็บคะแนนประมาณ 2 เดือน ก็ได้เป็น Agent Pro ค่ะ การเป็น Agent Pro ของบริษัท Bangkok Asset นะคะ เราก็จะมีการอัปเกรดเรื่องของรายได้ ตามที่เราเคยได้จากค่าคอมมิชชั่น ต่อไปเราก็อาจจะได้มากกว่านี้ เปรียบเสมือนเราทำงานประจำอะค่ะ เราเป็นพนักงานทั่วไปใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราก็เหมือนอัปเกรดขึ้นเป็นหัวหน้างาน
ใน Agent Pro เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเราอะ เท่ากับเราเป็นหัวหน้าขึ้น เราสามารถดูแลน้องๆได้ด้วย สามารถให้คำปรึกษาต่างๆนะคะ รู้สึกว่าเราอะโตขึ้นในระดับหนึ่งมากกว่างานแรกที่เราเริ่มเลยคือการศึกษางาน agent อิสระเนาะ agent ทั่วๆไปอะมันไม่ได้ให้ความน่าเชื่อถือพอเราได้เป็น Agent Pro เนี่ยเรารู้สึกว่าเราโตขึ้น แล้วเราก็สามารถทำงานได้จริง มีความน่าเชื่อถือขึ้นนะคะ แล้วก็ใน agent อิสระเนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วว่าไม่มีตำแหน่งหน้าที่อยู่แล้วเนาะใครจะทำก็ทำแต่ในนี้เราสามารถที่จะเติบโตไปกับบริษัทบางกอกแอสเซทได้ค่ะ
ถือว่าภูมิใจและก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่า มันเป็นงานที่ท้าทายค่ะ เราได้เป็น Agent Pro ตาเชื่อมั่นว่าเรามีรายได้มากกว่านี้แน่นอนค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสทางบริษัทให้มาตัดสูทก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ก็เหมือนเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับที่เราได้มีความตั้งใจและก็ทำงานมาตลอด ที่ผ่านมาค่ะ ก็ถือว่าภูมิใจที่ได้สูทคนแรกของ เอเจนต์นะคะ
มั่นใจค่ะ ปกติพี่ใส่เสื้อส้มพี่ก็มั่นใจเนาะเป็นโลโก้ของบางกอกแอสเซทพอได้เสื้อสูทเข้ามาปุ๊บรู้สึกถึงความน่าเชื่อถือขึ้น รู้สึกถึงว่าเอ๊ะเราขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วอะมันเป็นโปรไฟล์ของเราสู่สายตาลูกค้า สู่คนทั่วๆไป ให้มากกว่าค่ะ ถ้าคุณยังมีเวลา แล้วคุณคิดว่างานที่คุณทำอยู่ไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิต คุณเข้ามาค่ะ ไม่มีคำว่าผิดหรือถูกคุณเข้ามาก่อนสำเร็จมันคือเป้าหมายของทุกท่านนะคะ ก็จะให้มากกว่างานประจำที่คุณทำอยู่ หรืองานอิสระต่างๆที่คุณทำอยู่ งานเอเจนต์สามารถที่จะศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน สิ่งแรกเลยคือรายได้ รายได้ที่ไม่มีเพดาน แล้วพี่สามารถทำควบคู่กับงานอื่นๆได้ เมื่อเราสำเร็จ เรามีความน่าเชื่อถือพอ เราสามารถที่จะเติบโตในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้ไม่ยากเลย แล้วก็ขอกำลังใจให้น้องๆทุกท่านนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาเรียนรู้ขอให้ลงมือทำเรียนรู้พร้อมกับลงมือทำทุกคนจะเห็นรายได้ทุกคนอย่างที่พี่กอยรับ อย่างที่ทุกๆท่านหวังนะคะ ค่ะ
สำหรับพี่ตาก็ รอ Agent Pro คนต่อไปอยู่นะคะ